สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ตอนนี้ก็ พฤหัสบดีนะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ตอนนี้ สิบโมงนะครับ ก็นึกขึ้นได้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมีเสวนาการเมืองที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวนะฮะ เสวนาการเมืองที่น่าสนใจครับ เรื่อง การเมืองเบื้องหลังเลือกตั้งสกปรก สองพันห้าร้อย ครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ มาดูสักนิดหนึ่งนะครับ จัดวันนี้ก่อน ขอดูบอกนะฮะ วันนี้จัดนี้ก่อนนะครับ ก็คือ วันพฤหัสบดีนะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะฮะ สองห้า หกสอง นะครับ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงนะฮะ ที่ห้องมติชนอะคาเดมี่นะครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์สอง ห้าแปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ถึง สี่ศูนย์ นะครับ ศูนย์สอง ห้าแปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง ถึง สี่ศูนย์ แล้วก็ต่อนะครับ ต่อ หนึ่งสองศูนย์หก และ หนึ่ง สองสองศูนย์ ครับ ก็เป็นที่ ตรงไปที่นิตยสารศิลปวัฒนธรรมครับ เรามาดูสักนิดนึงครับ อ่ะ ขออ่านตรงนี้หน่อย เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ การเมืองก่อนปี สองพันห้าร้อย ไม่นาน การต่อสู้ทางการเมืองเป็นอย่างเข้มข้น เมื่อพิสูจน์ว่าใครจะมาครองอำนาจ จอมพลป.ดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อจะรักษาสถานะ พลตำรวจเอกเผ่าศรีอานนท์เพื่อขยายอาณาจักรตำรวจ จอมพลสฤษดิ์สร้างบารมีอย่างหนักแน่นมั่นคง และบางกลุ่มสะสมกำลัง รอคอยโอกาสในมุมมืด ขณะที่หน่วยสืบราชการลับ ต่างชาติขึงใยไว้ทุกองค์การ เพราะจำเป็นต้องตัดสินด้วยกติกาและต้องชนะ การเลือกตั้งประนามว่า เลือกตั้งสกปรกจึงเกิดขึ้น มีการเวียนเทียนใช่พลล่มไพ่ไฟเมื่อนิสิตนักศึกษาเดินประท้วงวีรบุรุษมัคควานก็ถูกสร้างขึ้นท่ามกลางกระแส วาทกรรมเมื่อชาติต้องการปิดฉากด้วยรัฐประหารนะครับ ซึ่ง วิทยากรที่ เสวนาครั้งเนี้ยสุดยอดมากเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ ความรู้จากท่านเยอะมากนะครับ ก็ที่เอามาเล่า ทั้งหลายทั้งช่องเนี่ยก็มาจาก วิทยากรสองท่าน สองท่านนี้ที่ผมชื่นชมนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นเวทีด้วย แล้วคิดว่าวันนี้จะไปด้วยนะครับ เนี่ยผมกำลังจะตั้งใจจะไปฟังด้วยก็เลยรีบ รีบ ทำไลฟ์ก่อนนะครับ ศาสตราจารย์พิเศษ ดรชาญวิทย์เกษตรศิริครับ พลเอกบัญชรชวานศิลป์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรดำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์ ผู้ช่วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์เนี่ย เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอภิวัตน์สองสี่เจ็ดห้าครับ แล้วก็ เรื่องปิดรัฐสภา ปฏิวัตินะครับ สองสี่ เจ็ดหก นะครับผม โอ้นี่ฮะ ซึ่ง การเลือกตั้งสกปรกครั้งนี้นะครับ ก็ เอ่อ จะเป็นสมัยจอมพลปนะครับจอมพลปแล้วก็จอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารก็เราจะมาเปรียบเทียบกันครับว่า ก็คงจะต้องเปรียบเทียบว่าเลือกตั้งสกปรกสองห้าศูนย์ศูนย์กับเลือกตั้งสองห้าหกสองเนี่ยเทคนิคกลยุทธ์ จะเป็นอย่างไรนะครับในฝั่งของ เผด็จการ ที่จะงัดกลยุทธ์ทุกอย่างมาเลือกตั้งแล้วก็ตอนนี้ก็คุณธนาธร ก็กำลังจะขึ้นศาลแล้วก็มี Twitter Save ธนาธรขึ้นมาต่างๆมากมายเลยนะครับ ก็เมื่อกี้มีคำถามผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าโอเค หันมาหน่อย เรียนอย่างนี้นะครับว่า เอ่อ อยากให้ตอนบ่ายเนี่ย ผมคิดว่าผม อยากให้ตอนบ่ายเนี่ยลอง เข้าไปที่ช่องของ เอ่อ YouTube ของมติชนนะครับให้เข้าไปที่ช่อง YouTube ของ มติชนมติชนออนไลน์นะครับ แล้ว คงจะมี YouTube ถ่ายทอดสด นะครับคงคงต้องมีอยู่แล้วล่ะหรือไม่งั้นก็เข้า Facebook มติชนออนไลน์ครับพิมพ์เป็น ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับลองดูครับผมคิดว่าหรือ เข้า อ่า Facebook Fanpage ของนิตยสารศิลปะวัฒนธรรมครับต้องมีถ่ายทอดสดแน่นอนครับเพื่อ ได้เปรียบเทียบว่าการเลือกตั้งสกปรก ในยุค เผด็จการจอมพลป.พิบูลสงคราม ลากมาจนถึงหกสิบสองปี เลือกตั้งสองห้าหกสองนี่ ใน สมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ย เทคนิคจะต่างกันหรือเปล่า กลกลยุทธ์นะครับ บัตรเลือกตั้งต่างๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะฮะ บ่ายนี้นะครับ เจอกันเป็นเสวนาที่น่าสนใจอย่างยิ่งเข้ากับยุคสมัยเลยนะครับตอนนี้เกม เกมของการเลือกตั้ง จับตาว่า สกปรก คงจะต้องสกปรกอยู่แล้วแต่ว่าขนาดไหนอ่าแต่ว่าขนาดไหน ตอนนี้ใช้วิธีการยัดข้อกล่าวหา ต่างๆนะครับเทคนิคตอนนี้ในยุคพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองใช้เทคนิคของการยุบพรรคครับ <laughs> ใช้ศาลรัฐธรรมนูญศาลศาลรัฐธรรมนูญ ยุบพรรคการเมืองนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับก็ผมขออนุญาตทวนอีกครั้งนะครับเผื่อใครจะ ไปนะครับ แล้วก็ หรือถ่ายทอดสดนะครับนี่ฮะ ติดตามชมถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องถ่ายทอดสด Facebook YouTube เลยครับอ่ะ มาดูนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่ง การเมืองเลือกตั้งสกปรก การเมืองเบื้องหลังเลือกตั้งสกปรก การเมืองเบื้องหลังเลือกตั้งสกปรก สองพันห้าร้อย ครับ พฤหัสบดี ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสอง บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงครึ่ง ห้องโถงมติชนอะคาเดมี่สำรองล่วงหน้า ศูนย์ สอง ห้า แปด ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง ถึง สี่สิบ ครับ ต่อ หนึ่งสองศูนย์หก และ หนึ่งสองสองศูนย์ วิทยากรวิทยากรสุดยอดครับ อาจารย์พิเศษ ดรชาญวิทย์เกษตรศิริพลเอกบัญชรชวานศิลป์นะครับ ก็ ติดตามนะครับ ติดตามติดตาม โอเคครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ แล้ว เราติดตามชมกันนะครับ ถ้ามีโอกาส ผมก็จะไลฟ์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ